บุญอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ตั้งใจมาจนฮอดจนถึงเนาะพี่น้อง ก็เอาบุญฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ใช่ไหม นี่เด้ทางไปเบิ่งดูเผื่อว่ามีบ่อนไป นี่นี่
เฮาว่าตอนนี้วัดเพิ่นก็คือสิปิดแต่ว่า
เนาะ
เพิ่นว่าศาลเจ้าพ่อเสือนี่เปิดเพิ่น
นี่เดี๋ยวนี้แหละเนาะแบบว่าเราบ่เคยเข้าเมืองเขานะ <laughs>
แบบว่าเราบ่ได้ออกมาโดนหั้นนะเราก็ลืมเนาะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun channel เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีสวัสดีจ้าหมดทุกคน
มื้อนี้เราก็หยุดงานเนาะพี่น้องเนาะสองคนกับน้องตะวันเนาะ เราก็สิไปทำบุญทำทานเนาะพี่น้องเล็กๆน้อยๆแถววัดใกล้ๆนี่แหละเนาะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาประมาณเกือบปีแล้วเนาะเราบ่ได้ออกไปไสเฮ็ดเฮ็ดงานก็เลิกงานก็มาก็นอนพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาก็มีแต่นอนกิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากในห้องอยู่ห้องแล้วก็พากันนอน
แต่อยู่ห้องเนาะ
บ่ได้ค่อยไปไสเนาะย้านโควิดช่วง ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ไปเนาะพี่น้องก็สิไปเฮ็ดบุญแถววัดใกล้ๆเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมไปพ้อกันอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลย สบายดี สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากลับมาฮอด อิหยัง
ไอ้สนามหลวง
สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราออกจากห้องมาเนาะ ออกจากห้องมานั่งรถก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามหลวงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ
แดดแดดร้อน
บรรยากาศข้างหลัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แดดร้อนเนาะพี่น้อง
แดดร้อนคักโอ้ยแดดแห้งแห้งเนาะสิเที่ยงแล้วเด้มันก็เลยร้อน เอามากะ
คลิปนี้เราสิพาพี่น้อง ชมเบิ่งวิวรอบรอบ
วัดสวยๆเนาะ
สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
จั่งใดก็ ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง เสียงมันบ่บ่บ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราใส่แมสเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เปิดแมสออกเนาะพี่น้อง ช่วงโควิดเนาะ จะได้ก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อือ เราสิเข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง นี่
บ่รู้ว่าเพิ่นเปิดบ่เนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่นเปิดให้ไหว้หรือบ่เนาะ เพราะว่านี่ โอ้ ปิด
บ่ข้อยเห็นเขา
ตั้งแต่ สิบสาม เมษาแล้วค่ะ งดการรวมตัวนะคะ
ได้ดอกไม้จ้า
ไม้ไหว้ได้ค่ะ
ปิด
ไหว้ไหมคะไหนๆมาก็ไหว้ได้นะคะ
ไหว้ไหมจะของเข้าถึงก็เข้าเหมือนกันนะเนี่ยไหว้ได้ค่ะน้องไหว้ไหมไหนๆก็มาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
จ้า อ้าวเพิ่นปิด
พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าซ้ำพี่น้อง เพิ่นปิดให้เข้าเนาะ
เพิ่นปิดบ่ให้เข้า
ปิดบ่ให้เข้า
อืมปิด
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง รอบหน้าเราจั่งเข้าไปถ่ายข้างในเนาะ เพราะว่าเราก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบรอบนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ เพิ่นบ่เปิดเนาะ นี่เราก็สิไปทางพู้นล่ะเนาะ เพราะว่ายังมีอีกเนาะ บ่รู้ว่าหม้องนั้นเพิ่นก็สิให้เข้าบ่เนาะ ถ้าบ่ได้เข้าเราก็สิย่างรอบรอบแถวนี้
เดี๋ยวไปถามป้าคนนั้นได้ ตอนนี้เราก็มาฮอดสนามหลวงกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นปิดเนาะเพิ่นบ่ให้เราแบบทุกคนแหละเพิ่นบ่ให้เข้าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะเราบ่รู้ว่าเพิ่นปิดเนาะมาก็ <laughs> ถือเพิ่นปิดซ้ำเนาะ
นั่นสิ
ก็บ่เป็นหยังปิดก็บ่เป็นหยังเราก็กราบไหว้อยู่นอกก็ได้เนาะเราก็กราบไหว้ขอพรเพิ่นแล้วอยู่ข้างนอกแต่ก็ตอนนี้พวกเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเดินชมบรรยากาศรอบๆของวัดเนาะว่าสวยงามส่ำใด
วัด <laughs> วัดสนาม สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิถ่ายแถวรอบรอบนอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเข้าไปข้างในบ่ได้ ที่แรกทำอิฐเราว่าสิเข้าไปนี่แหละ พอดีว่าเพิ่นบ่เปิด เพิ่นปิดเนาะพี่น้อง ปิดตั้งแต่สิบสามเมษาบ่ ปิดแต่โดนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่เปิดอยู่ เราก็สิถ่ายรอบรอบนอกเนาะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งชมชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
มาชมขอพรกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อือ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นปิดเนาะ นั่ง นั่งรถมาก็ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะพี่น้อง ขึ้นรถผิดอีกเรา ขึ้นรถสองรอบเนาะ ไปเราย่างไปทางนั้นไป
ไปย่างทางเนาะ
เออ ก็สิข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้องข้ามไปทางนั้นแหละ เพราะว่า เราว่าสิเข้าไปกราบไหว้อยู่หม้องนี้เนาะแต่ว่า
มันปิดเนาะ
เพิ่นปิด ศาลหลักเมืองเนาะพี่น้อง
เข้าใจอยู่เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด ทำได้ไหมอะ
เสียดายเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้เบิ่งก็บ่ได้ บ่ได้เข้าไปซ้ำเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เราก็ มาเห็นส่ำนี้ก็ถือว่าบุญ ได้บุญแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ตั้งใจมาเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่น้อง เข้าไปชมข้างในเนาะ ถ้าว่าได้มาอีกโอกาสหน้าเราก็สิเข้าไปกราบไหว้พระแก้วเลยเนาะ
เฮาเฮามาอยู่แล้วบ่เฮาอยากเห็นเนาะ
เพราะว่า เรามาแต่ละเทื่อก็เรา บ่ได้เข้าไปไหว้พระแก้วจักเทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า
พระแก้วเราบ่ได้ไปไหว้แต่ว่าศาลหลักเมืองเราหั้นไหว้ตลอดเนาะ
อืม อืม ศาลหลักเมืองเราไหว้ตลอด
อยู่สนามหลวงก็จุดเด่นก็คือสิมีต้นมะขามเนาะ
<laughs>
ต้นมะขามหลายหลาย
สวยงามพี่น้อง
สวยงามอีหลี
ไปเราไปข้ามดู ถ่ายมุมไกลๆเนาะจั่งสิเห็น
สวยงามอีหลีเนาะ บรรยากาศอืม
เดี๋ยวสิให้น้องตะวันเพิ่นขอพรเนาะ เราบ่ได้เข้าข้างในก็ขอพรข้างนอกก็ได้เนาะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเราเข้าไปข้างในก็สิมี บ่อนพระแก้วอยู่บ่อนเพิ่นไอ้ ไว้พระแก้วเนาะพี่น้อง ถ้าว่า พี่น้องอยากมากราบมาไหว้พระแก้ว ก็มาช่วงแบบว่าเพิ่นมีงานหรือว่า สงกรานต์เนาะเพิ่นเพิ่นสิให้เข้าฟรีเนาะ ถ้าว่าเรามาวันธรรมดาหรือว่าบ่มี บ่มีอิหยังเทศกาลอิหยังหาเพิ่นสิ เสียเงินเนาะพี่น้องเสียค่าเข้า
เสียเงินเฉพาะแบบคนต่างประเทศเนาะ
คนลาวเรานี่พี่น้องลาวเรานี่ แต่ว่ามาช่วงวันธรรมดาเราจะเสียเงินเข้าชมเข้าไปไหว้เนาะพี่น้องคนละห้าร้อยบ่เนาะ
อืม
ช่วงนั้นเราเสียห้าร้อยแต่ว่า เราเข้าไปฮอดข้างในแล้วแหละ ก็ยังบ่ได้ไหว้อยู่เดะพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นตอนนั้นก็ จักติดอิหยังเนาะ เราก็เลยออกมาเนาะพี่น้อง ถือว่า เพิ่นก็ปิดปรับปรุงถือว่าปรับปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สวยงามเนาะ
อืมอืม
สวยงามมาก อืมกว้างขวางเนาะ
อืมงามอลังการ สวยงาม
บรรยากาศสวยงาม
เอาไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะสิเข้าไปถ่ายข้างในเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็ชมรีวิวข้างนอกไปก่อน ไปเราย่างไปทางนั้นไป ไปเจ้า เจ้าย่างไปก่อน
มันสุดแล้ว
สุดแล้ว
บ่มีวัดไหนแต่แต่สิออกไปเห็นบ่ออกไป
ไปแล้วกลับคืนนะไปบ่ได้
ไว้โอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเราจั่งเข้าไปกราบไหว้นำกัน อยู่ข้างใน เด็กไอ้เพิ่นคนที่เพิ่นมาเพิ่นก็กราบไหว้อยู่ข้างนอกเนาะ
อืม
ขอพรเอาอยู่ข้างนอกก็ได้ ได้เบิดพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เนาะช่วงโควิด
ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันโรคนี้มันเป็นโรคติดต่อไวเนาะพี่น้องเพิ่นก็แต่แต่ว่าอยู่นี่เราเอาแมสออกก็บ่ได้จักดีเดะพี่น้องเพิ่นก็ตักเตือนแล้วเดะสำหรับผู้ใดสิมาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ถ้าว่ามาไหว้กราบไหว้ข้างนอกก็ได้เนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ปิดเนาะ
เพราะว่า ข้างในหั้นเพิ่นบ่ให้เข้าเนาะ
อืม
พี่น้องลาวเราเนาะถ้าว่าสิมาก็
อยากเด้ <laughs> ส่ง <laughs> เด้เพิ่นก็กราบไหว้อยู่ข้างนอกพู้นเนาะ
อืมสามล้อมารับล่ะ <laughs>
ค่ะเด้ค่ะ
เดี๋ยวเราจั่งย่างไป
สวยงาม
ถ่ายมุมนี้ก่อน
สวยงามอีหลีเนาะ
อืม
น้องตะวันนี่มักหลายเนาะ
เก็บภาพบรรยากาศไว้พี่น้อง
งาม
เพราะว่าโดนๆมาที <laughs> มารอบนี้ก็เลยแบบว่า
ในรอบก็ว่าเป็นปีเนาะเทื่อเราสิได้ออกมาจากพู้น
อืม ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วเราบ่ได้มาเนาะแบบว่ากักตัวอยู่ห้อง
ฮอดปี
<laughs> เป็นห้าหกเดือนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ได้หยุดได้หยุดงานเนาะเราลาพักร้อนสองมื้อพี่น้องเอ้ยส่ำสิเที่ยวเราลาพักร้อนสองมื้อ
ไปเจ้าขอพรไหม
ข้อยขอแล้ว
ขอแล้วบ่โอ้
นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดสวยงามงามอีหลีอลังการเนาะ
งามงาม
เบิ่งไปเบิ่งมาแบบว่าอยากคล้ายๆอยู่แถวเวียงจันทน์เนาะพี่น้องอยู่ไอ้อันนั้น
พระธาตุหลวงเนาะ
สะพระธาตุหลวงเนาะพี่น้องคล้ายๆกันเด้อพี่น้องนี่มันก็อยากคล้ายๆกันอยู่เนาะบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะพี่น้องก็คล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs>
ตอนแรกเราคิดว่าสิพาไอ้
อืม
พ่อแม่พี่น้องน่ะไปชมแบบล่องเรือไปนำเนาะ
อืม
เราว่าสิข้ามไปวัดอรุณแต่ว่าปีนี้หั้นวัดสนามหลวงปิดแต่ว่าวัดอรุณนี่คือสิปิดคือกันพ่อแม่พี่น้องอ่าให้แบบปกติก่อนเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำท่วมอันตรายพี่น้องเราก็บ่อยากบ่กล้านั่งเรือปานใดเนาะเอาไว้โอกาสหน้าพู้นแหละเราสิพาพี่น้องล่องเรือทำบุญเนาะประมาณเก้าวัดเนาะ
แม่น แม่น
เว้าเว้าไปก่อนก็จักสิ <laughs> ฮอดเก้าวัดหรือบ่
<laughs> รอให้สถานการณ์แบบปกติเนาะให้มันดีขึ้นกว่านี้หรือว่ามันเปิดเบิดทุกวัดเนาะเราก็จั่งพากันไป
<laughs> เออ อืม พี่น้องเราก็มาหลายอยู่เดะพี่น้องค่ะแต่ว่ามาก็บ่ได้เข้าอยู่ดีเนาะ
บ่อ้ายแต่ก่อนน่ะมาหลายกว่านี้
นั่นเด้ นั่นเด้
ไอ้ช่วงนั้นเนาะช่วงโควิด
เพิ่นก็เพิ่นก็ยกมือไหว้อยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเรามาเราก็ได้บุญอยู่แล้วเพราะว่าเราได้ตั้งใจมาจนฮอดจนถึงเนาะพี่น้องก็เอาบุญฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะเราสิไปทางไหนต่อบัดนี้เว้ย
อยู่ข้างนอกเนาะ เราก็สิเฮ็ดจั่งใดเราขอพรแล้วเราก็สิพากันกลับแหล้วเนาะ <laughs>
<laughs> เราจักสิไปไสต่อแล้วแนวเบิดทางไปแล้วเนาะเพราะว่าเราตั้งใจว่าสิมาเข้าไปข้างในเนาะ
แม่นเออเราว่าสิไปกราบไปไหว้หลาย
เรา ไปเราก็ย่างชมไปแถวนี้ก่อนก็ได้มาแล้วเนาะก็เก็บภาพให้มันเต็มเต็มที่จักหน่อย
ม่วนเนาะ
อืม
ขอพรมาก็รู้สึกแบบ
เราก็นั่งรถมาโอ้ยพี่น้องบักไกลๆพู้นเนาะบ่เราขึ้นรถผิดเด้
แถมลงแบบผิดป้าย
ลงผิดป้ายอีกแนวนี้แหละเนาะแบบว่าเราบ่เคยเข้าเมืองเขานะ <laughs>
ลงบ่ถูก <laughs> แบบว่าเราบ่ได้ออกมาโดนหั้นนะเราก็ลืมเนาะแบบนี้
เราบ่ได้ออกมาข้างนอกกับเพิ่นนี่ก็ประมาณปีหนึ่งตั้งแต่เรามาแต่บ้านขึ้นมาแต่บ้านเกือบสองปีแล้วพี่น้อง
อืม โอ้สิสองปี
แล้วเราสิไปขึ้นรถอยู่ไส
มาจากถนนเด้
เอ้า ต่อไปพังซอยน่ะ
เอาสิ
เอ้อ
ไปบ่
เราบ่เคยไปเนาะ
แต่ว่าเราบ่เคยไปเนาะ ศักดิ์สิทธิ์
ที่แรกเราว่าสิมาล่องเรือเด้อพี่น้อง ทีนี้เราย้านเพิ่นปิดทุกวัดเนาะเราก็เลยบ่ได้ล่องถือว่า
ดีเนาะเพิ่นมีแบบว่าบอกเบิดเนาะ
เปลี่ยนเนาะ บอก
บอกเบิดว่า
อันนี้ จุดหลักๆเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าบ่อนพระแก้วบ่อนเพิ่นอันนี้ไหว้พระแก้วเนาะพี่น้องก็อยู่แถวนั้นใจกลางนี่พอดีเลย
นี่ศาลหลักเมืองก็คือ
นี่ศาลหลักเมืองก็จะอยู่หม้อง
นั่นนั่น เด้หม้องเรา
นี่ไงนี่ศาลเจ้าพ่อเสือนี่เราก็ไปทางไปเราเราย่างไปเบิ่งข้างหน้าก่อนจักหน่อยปะ
แดดๆครึ้มๆเนาะคือฝนสิตก
อืม ก็ก็พอดีเนาะพี่น้องสิแดดก็บ่แดดก็
<laughs>
<laughs> สิตกก็บ่ตกพอดีไป
ตอนเรามาตอนเราลงรถน่ะแดดแดดเนาะ
อืม
เพิ่นก็เริ่มหมด
ขึ้น
ไปไสก็สบายเนาะมีรถเมล์วิ่งตลอด <laughs>
มาไกลก็เสียสิบบาทพี่น้องคนละสิบบาทเนาะเพราะว่าเรานั่งมานี่สามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงบ่แม่นหยังแต่จริงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็มาฮอดแล้วแหละอันนี้เราลงป้ายรถผิดก็เลยแบบว่าวนรถกลับอีกทีเนาะ
แม่น จนเลยไปถึงสะพานพุทธเนาะแบบว่าสุดนะ
อืม จน
สุดรถเลย <laughs>
แถวนี้แล้วเนาะพี่น้องก็คลิปนี้เราก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรากับน้องตะวันเนาะเราก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องว่าเราสิไปเที่ยวไปชมหม้องใดเนาะก็สิไปกับน้องตะวันสองคนนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
คลิปนี้เรา
ไว้พอกันไว้พอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนสวัสดี
อืม <laughs> ครับพี่น้องคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามช่องของเราได้เนาะพี่น้องเนาะคือเป็นภาษาอังกฤษเนาะ KhamChoun channel เนาะฝากพี่ฝากน้องด้วยเด้อพ้อกันใหม่